เกมนะครับ อยู่กับแมปไคจูอาราเส้นนะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ ไม่ได้มากับเพื่อนรอบก่อน รอบนี้ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ เพราะว่าติด ติวนะครับ ผมอยู่ป.6 ปีนี้แหละไม่ใช่ปีหน้าหรอก ปีนี้ผมก็จะขึ้นม.แล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำนานแล้ว เพราะติดติวแล้วก็ไม่ว่าง ซึ่งตอนนี้เราก็จะใส่ร้ายเจ้าบัวตัวนะครับ ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย ตัวนี้ผมเล่นเป็นไคจูอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ ใครรู้ก็บอกมาด้วยนะไอ้ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ มันมาจากหนัง Pacific Rim วันนี้ผมก็จะฝึกชาวบ้านมั่วซั่วนะครับ แต่เป็นก็คงจะโดนเองมากกว่า ตัวนี้เป็นตัวทำมาหากินผมนะรองจากไอ้ก็อดซิลล่านะ ก็อดซิลล่าเริ่มต้นนะ ที่ไม่ใช่ตัวอัน1954นะ มันจะมี3ตัวให้เลือก แต่กลายเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ผมก็เรียนรู้มาแล้วว่ามันจะต้องทำยังไง ก็คือตรงนี้ไหมมันจะเป็น เอฟเฟกต์อะไรต่างๆให้เราปรับ มันจะเป็นภาพสภาพแวดล้อมอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราเป็นการรีเซ็ตกลับไปหน้าหลักนะครับ ไปตีกูดูให้ มานี่ ตายซะอ้าวไปตาย คือผมเล่นนี่มันเป็น skin มันนะ คือมันในเกมนี้จะต้องไม่ต้องเหม็นมันจะไม่เหมือนไคจู อีกแบบหนึ่งนะคือแบบไคจูยูนิเวิร์ส มันจะแตกต่างกันตรงที่แบบไคจูยูนิเวิร์สมันจะ ไม่ต้องเสีย Robux ซื้อ skin แต่นี้แค่เราฟาร์มมันก็ได้ skin แล้วนะครับ ส่วนการโจมตีต่างๆนี่เขาแค่กดตรงนี้ก็ในโทรศัพท์อะแต่ในคอมน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ skill ก็ แล้วอย่างนี้นะครับนี่กดตรงนี้ มันก็จะมีตัวละครต่างๆแล้วมันก็จะเกิดใหม่ นี่ก็มาน่ารักแล้ว มันจะมีตัวละครให้เลือกนะครับ ตัวละครมันก็ถือว่ามาเยอะมากนะครับ เพราะมันเป็นเกมเปิดใหม่ แถมผู้เล่นก็ถือว่าน้อยอยู่นะ แต่ซื้อตัวนี้ละ9คือไอ้ตัวนี้ คุณปู่นะเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นคนอื่นใช้อยู่นะ มันจะติดสกิลอะไรนะ ที่มันจะเป็นยังไงไม่รู้อะ กดตรงนี้ V จะเป็นการป้องกัน ตรงที่เหลือก็เป็น อันนี้จะเป็นคำราม แล้วก็จะประมาณนี้แหละ เอาไอ้เช่นนี้มึงหาเรื่องกูใช่ไหม มานี่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวกระทืบเอง มึงอยู่ไหน มึงมานี่ ไอ้เวร เอามันอยู่ไหนวะ ตรงนี้เนาะ เอามาโดนอีก มาที่นี่ ทำไมผมกากอย่างนี้ครับทุกคน ไม่โดนอีก มา คนนี้ก็คือคนที่แม่งตบเก่งชิบหาย โอ้ย เหี้ยอะไรเล่น ทำไมผมโดนกระทืบยิงฝ่ายเดียววะ แหลก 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 ข้อเสียคือในโทรศัพท์มันจะแหลก โคตรแม่งโคตรแหลกนะครับ โอ้ย กูจะตายก้อนนี้แหละ โอ้ย โอ้ย เอือตาย ชะตากรรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่สกิล ส่วนใหญ่ท่าตายมันจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่นะ บางตัวก็ท่าตายจะไม่ คือมันจะเป็นแบบก่อนเมื่อกี้ ก็ส่วนลืมอธิบายอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้จะเป็นปุ่มไว้กดปิดนะครับ เอาเรามาปิดบัตรเนี่ย เลยตรงนี้แล้ว ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ ที่ผมขอโทษนะครับ เมื่อกี้มันติดบั๊ก ผมก็เลยกดสกิลให้มันกลับมาเป็นปกติ มันกลับมาสแลงว่ะ มานี่ มึงอยู่ไหน มึงเก่งนักใช่ไหม มานี่ มานี่ แมว เป็นได้ เอาไม่โดนสักนัด ไอ้เหี้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น เป็นตัวละคร น่าจะเป็น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ห้อยไว้เพื่ออะไร ไม่ได้เวียน โอ้ย โอ้ย จะตาย จะตาย เขานี่ก็ เขานี่ก็ ตาย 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 ลงไปตาย ไอ้เหี้ย เรื่องนี้คือตายตั้งนานนะ ไม่กล้าก็สลับ โอ้ย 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 โดนแล้ว คุณปู่กูโดนแล้ว คุณปู่กูโดนแล้ว โอ้ย ไปหมดแล้ว โอ้ คุณปู่กู คุณปู่ก๊อตกูตายแล้ว โอ้ ไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย กูจะตาย กูตาย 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 ตาย ซึ่งในแบบนี้มันจะ ถ้าเกิดเราตายแล้วเนี่ย มันจะไม่กลับไปหน้าหลักนะ ต้องกดนี่ผมพูดไปเมื่อกี้ กดกลับรีเซ็ตไปหน้าหลักอย่างเงี้ย มันถึงจะกลับไปได้ แต่ท่าตายมันก็เป็นอย่างนี้ นี่แหละผมบอกว่าท่าตายมันไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่มันจะเอียงไปข้างหน้าแล้วก็ตายอย่างอนาถา นี่ผม ตัวที่ผมมี อันนี้น่าจะให้ฟรีนะ เพราะผมจะได้มันให้ฟรี ตอนนี้มีมามากครับ ซึ่งส่วนใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ช่องผมกากมาก ไม่ได้ลงคลิปนาน อันนี้ผมเป็นงานอดิเรกผมนะครับ นี่แหละ ซึ่งก็ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง บ๊ายบาย